อาชญากรรมมันอยู่ต่อหน้าทุกคน
ไม่บาดุมาน ไม่ว่าเขาจะว่ายังไงเขาต้องพูดต่อหน้าประชาชน
โชบนา เจ้าคงจะหิวใช่ไหม ทำไมล่ะ เจ้ายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้านะ มาข้าจะป้อนเจ้า
ไม่ล่ะท่านป้า วันนี้ข้าไม่กิน
ทำไมล่ะ
ข้าจะอดอาหาร
อดอาหารเหรอ อดอาหาร เจ้าอดอาหารให้ใครหรือองค์หญิง
ข้ากำลังอดอาหารถวายพระแม่สีดา
แต่ว่าคนเป็นแม่จะอดอาหารให้ลูกเท่านั้นนะ
แต่ข้าอยากจดอาหาร ให้ท่านป้าด้วย
ดูสิเรามาชนะอีกแล้วอะ
ความจริงก็คือ เการีไม่ได้อยู่ที่นี่ ถ้านางอยู่ที่นี่ ข้าคงไม่มีทางชนะ
ก็ได้โลมา มาเล่นกันอีกสิ มาดูกันว่าใครจะชนะ นี่
พวกเจ้าเป็นใครอะ
อย่ากลัวเราเลย เรามาเพื่อที่จะมอบโชคให้กับเจ้า
ร่างที่มาเกิดใหม่ของพระเป็นเจ้าสาวกแห่งตรีประสุตรีหลวงพ่อรุดรบราอยากจะพบกับเจ้า
พระแม่จงเจริญ
ญ
พระ พระแม่จงเจริญ
ขอให้โชคดีนะ เจ้าชื่ออะไร
โลโลมา
นี่เจ้า หน้าของเจ้านะมันบอกข้าว่า เจ้าเกิดมาเพื่อที่จะมีชีวิตพิเศษ แล้วเจ้านะ จะได้ทำอะไรก็ตามเพื่อเกียรติยศและชื่อเสียง
อะไรนะ
ใช่แล้ว เจ้าจะได้รับพรจากรูดาบาดรา ผู้เป็นเหมือนพระเจ้าเกิดใหม่
หลวงพ่อรุดาบาดราพระเจ้า ไม่ไม่
ฮ่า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 
การแต่งงานของข้าถูกกำหนดไว้แล้ว ในวันพระจันทร์เต็มดวงรอบหน้า
การแต่งงานงั้นเหรอ เจ้าโง่ ถ้าหลวงพ่อรูดาบาดราอยากแต่งงานกับเจ้า เจ้าก็ต้องทำ เจ้าไม่มีสิทธิ์จะขัดคำสั่ง ฮ่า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 
โลมา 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 โลมา
บิจู
โลมา โลมา
ขอละท่าน
ไปเถอะ ไป ต่อให้เจ้าอยากไปเจ้าก็ไปได้ไม่ไกลหรอกนะ หลวงพ่อรุดาบาดาจะติดตามเจ้า เขาจะทำให้เจ้าต้องทำทุกอย่าง ตามที่เขาต้องการได้แน่นอน ไม่ว่าเจ้าจะหนีแค่ไหน
บิจู
โลมา นี่โลมา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเจ้ากลัวขนาดนี้
พาข้าไปจากที่นี่บิจู
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ข้าจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเองพาข้าไปจากที่นี่ก่อนเร็วเข้า ไปกันเถอะบิจู
งั้นหรือ แสดงว่านั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าแสดงความรักกับโชบนาสินะ ข้าคิดว่าเป็นอย่างอื่นซะอีก
อินดูถ้าเจ้าเข้าใจทุกอย่างเรื่องจะง่ายขึ้นเชื่อมั่นในตัวข้าเถอะ เจ้าไม่ต้องกังวล ไว้ใจข้าเถอะนะ
ข้าฝันไกล และข้าเชื่อใจเจ้านะ แต่ปราลานล่ะ พยายามที่จะทำให้ฝันของเราต้องสลายลงไปนะ ถ้าปราลานเผยความจริงทุกอย่างให้ดาดาชารุกยาฟังไม่ใช่แค่ข้า เจ้าก็จะพินาศไปด้วย เจ้าสบายใจแบบนี้ ได้ยังไงกันนะ เจ้าจะพินาศไปเลยนะ
เพราะข้ารู้ว่า เรื่องแบบนั้นจะไม่มีทาง เกิดขึ้นได้ยังไงเล่า ข้าไม่ได้โง่หรอกนะ คอยดูว่าข้าจะทำอะไร
ข้าได้กลิ่นแผนชั่วๆ ข้าว่าเขากำลังจะหักหลังข้า ข้ามั่นใจว่าบานุมานคิดจะหักหลังข้าแน่ๆ และถ้าหากว่า หากว่าข้าเป็นอะไรไปแล้วก็ ข้าจะลืมไปเลยว่าเราเป็นพี่น้องกัน
ข้าบอกอินดูว่า ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี แต่ว่าโชบดา นางอายุแค่นั้น กลับสร้างปัญหาให้เราได้ ข้าจะต้องหาทางออก ข้าจะต้องทำให้ได้ ข้าจะต้องทำให้ได้ ยี่
ขนม อีกนานแค่ไหนข้าจะได้กินข้าอยากกินขนมข้าหิวมากๆเลย
นี่ดูจะตี รออีกหน่อยเถอะนะ
อืม
เราจะขอพรด้วยกัน แล้วก็กินขนมด้วยกันยังไงล่ะหึ
อืม
ทุกคนจะมาร่วมงานพิธีแล้วหรือยัง เออ นี่ อินดูมาตียังไม่มาอีกเหรอ ตอนนี้นางจะมาขอพรกับพวกเจ้าใช่ไหม โชบนา เอาอย่างนี้นะ เจ้าไปตามท่านแม่ของเจ้ามาเลย เร็วเข้า
ได้เลยท่านราชินี
เอามันมาให้ข้า องค์หญิงโชบนา องค์หญิงมีอะไรหรือเปล่า จะให้ข้าไปกับเจ้าด้วยไหม
ไม่ทำไมจะต้องลำบากด้วยท่านไม่เป็นไร ข้าจะไปเรียกท่านแม่ด้วยตัวของข้าเอง
ก็ได้ไปเลย